สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะมารับชมค่ะ กับตัวกระบะ 4 ประตูค่ะ ในตัว Next Gen Ford Ranger นั่นเองค่ะ ในรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 159,000 บาทค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Northway Outdoor และ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ตั้งฝั่งด้านหน้าเลยพาดูตั้งแต่รอบรถเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสกู๊ปด้านบนที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า หรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจนั่นเองค่ะ ทางฝั่งด้านหน้ากระจังด้านหน้าค่ะ ที่เป็น part ของ Raptor ค่ะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่สีดำค่ะ ไฟ LED ด้านบน 3 ดวงที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ กระจังด้านหน้าช่องรับลมเพื่อเข้ากับห้องเครื่อง ระบายความร้อนของห้องเครื่องได้อย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ กับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นการตกแต่งใช้กับตัว part เดียวกันในตัวฟอนต์ FORD นั่นเอง กันชนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งลวดลายค่ะ แล้วก็จะมีตัวเส้นตัดที่เป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ หูเกี่ยวลากจูงมีให้ใช้งานทางฝั่งด้านหน้าด้วยในรุ่นสปอร์ตค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี่กันโคลนกันรอยกันกระแทกบริเวณด้านล่างค่ะ ใหญ่แบบนี้เลย สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกและปลอดภัยด้วยค่ะ ในรุ่น Ranger Sport ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า LED ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED รูปตัว C ค่ะ แล้วก็ได้ทำการตกแต่งไฟให้ดูคมเข้มและเข้ากับกระจังด้านหน้า โดยการใช้ตัวครอบสีดำค่ะ ตัดเส้นแบบนี้เลย นอกจากนี้บริเวณด้านข้างยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ใช้งานอีกด้วยค่ะ คันนี้ดูบึกบึนและเท่มากๆเลย โดยเฉพาะล้อด้านข้างค่ะ ที่เป็นยางขนาดใหญ่ มีซุ้มล้อติดตั้งมาให้ เป็นการตกแต่งที่ได้เท่มากๆ เข้ากันกับตัวรถเลย ตัวยางและล้อด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่แม็กเป็นแม็กของแวมไพร์ค่ะ ยางที่เปลี่ยนในด้านนี้จะเป็นโอ้ Cross มันจะมีชื่อยางด้านนี้นะ แล้วก็สเปคยางค่ะ 35คูณ12.50 R 20ขนาด R 20นะ LT ด้วย ล้อยางใหญ่มาก หน้ายางใหญ่ด้วย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ดอกยางนี่คือมาเต็มเลยค่ะ ช่วงล่างค่ะ ได้ทำการเปลี่ยนลูกหมาก แล้วก็อัพตัวรถค่ะ ยกขึ้นถึง 2 นิ้วเลย อันนี้ก็ถ้าใครที่ใช้แบบว่าลุยออฟโรดหรือว่าใช้ลุยในเชิงเกษตร หรืออยากได้ความเท่ก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูมได้ค่ะ ทั้งฝั่งด้านนี้ค่ะ การตกแก้มข้างค่ะ จะเป็นตัวเทอร์โบหรือซิงเกิลเทอร์โบค่ะ และตัวซิงเกิลเทอร์โบตรงนี้ค่ะ ในรุ่นสปอร์ตจะเป็นตัวอักษรสีดำเงาแบบนี้มาเลย เขียนว่าเทอร์โบค่ะ กระจกมองข้างด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำผิวทราย กระจกมองข้างขนาดใหญ่ สามารถพับเก็บและปรับแบบไฟฟ้าได้ค่ะ ทางฝั่งด้านข้างของตัวรถค่ะ ตัวเบ้ากันรอยค่ะ จะเป็นสีดำขนาดใหญ่ มีตัวฟอนต์ Ranger และตัวครอบค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมใส่ตัวครอบเข้าไปให้เป็นสีดำมาเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกแล้วก็ไม่เป็นรอยนั่นเอง แล้วก็มีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless หรือกุญแจอัจฉริยะค่ะ ทั้งฝั่งด้านบนค่ะ เราได้ทำการติดตั้งตัวราวหลังคาให้ แล้วก็คิ้วกันสาดค่ะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย บันไดข้าง ในรุ่นสปอร์ตจะมีบันไดข้างมาให้ค่ะ ดูบริเวณด้านข้างด้านนี้ได้เลยว่าพอยกสูงแล้วอะตัวบันไดด้านข้างก็ยกขึ้นอีกนิดนึงนั่นเอง นี่ทางฝั่งด้านนี้จะเป็นสีดำขนาดใหญ่เลยค่ะ มาที่ฝั่งด้านหลังค่ะของตัว 4 ประตู ด้านนี้ก็คือตัวผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็จะมีเบ้ากันรอยแบบนี้ แล้วก็ตัวด้ามจับที่เป็นสีดำค่ะ มีตัวฟอนต์ Ranger สีแดงมาถังน้ำมันเชื้อเพลิงถอยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับค่ะ จะรองรับไบโอดีเซล แล้วก็เป็นน้ำมันดีเซลนั่นเองค่ะ นี่ ปิดเก็บได้สะดวกด้วย ด้านหลังค่ะ ซุ้มล้อก็เป็นสีดำขนาดใหญ่ แล้วก็ล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลย ด้านหน้าว่า 2 นิ้วแล้ว ด้านหลังก็ยกขึ้น 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนลูกหมากเหมือนกัน อ่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กแวมไพร์สเปคยาง 35คูณ12.50 R20 LT ค่ะ ยางเท่นะ ยางหล่อ แล้วก็ทำให้ตัวรถดูบึกบึนมากเลย ในรุ่นสปอร์ตค่ะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในรุ่นอื่นๆ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งตกแต่งติดสติกเกอร์ได้เหมือนกัน ใครที่สนใจก็ลองสอบถามได้ ก็จะมีสติกเกอร์ฟอนต์แรปเตอร์แต่งให้มันเท่ เพราะว่ากระจังด้านหน้าเราได้ทำการปรับเปลี่ยนเนาะ มีตัวปีนด้านข้างค่ะนี่สามารถให้เราปีนเข้าไปด้านหลังได้อย่างสะดวกด้วยกับกระบะด้านท้ายนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ ด้านหลังของตัวรถค่ะ ไฟท้ายค่ะ ได้ทำการตกแต่งตัวครอบให้เป็นสีดำด้วย นี่ไฟเบรกด้านท้ายจะเป็นแบบ LED ค่ะ แต่ถ้าเป็นไฟถอยกับไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอด ตกแต่งได้สวยเลย แล้วก็ตัวฟอนต์ 4x4 ค่ะ ด้านนี้นี่รถคันนี้หายากด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าลูกค้าจองเข้ามาแต่ต้องรอรถนิดนึงเนาะกับตัวขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ใครที่อยากได้การปรับเปลี่ยนการขับขี่ แต่อยากได้ในรุ่นสปอร์ตก็ลองสอบถามได้เลย ตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ในตัวรุ่นสปอร์ต แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ค่ะ นี่สีดำ มาให้ด้วย มาดูด้านล่างกันดีกว่า เพราะว่ารถยกสูงมันจะทำให้เราสามารถดูด้านล่างได้ ง่ายขึ้น นี่ค่ะยางอะไหล่ เป็นยาง Bridgestone นะยางอะไหล่ หนึ่งเส้นเลยค่ะ จากด้านล่าง นี่ก็คือบริเวณด้านนอกตัวรถนั่นเองค่ะ ให้ดูตัว Ranger ค่ะนี่ตัว Ranger Sport รุ่นนี้ค่ะ ตัวกระบะฝาท้ายตรงนี้นี่จะมาพร้อมกับระบบ Easy Lift หรือระบบช่วยผ่อนแรงนั่นเองค่ะ ก็ใช้งานได้สะดวกเลย ปิดเก็บได้สะดวกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งของผู้โดยสารด้านในกันดีกว่าค่ะ ไปดูว่า ในรุ่นสปอร์ตด้านในจะเป็นแบบไหนค่ะ ถ้าเป็นในตัวขับ 4 ก็จะเป็นเหมือนใน ตัวอื่นๆเลย เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนี่มีที่เท้าแขนด้านหลัง นี่ค่ะ มีที่เท้าแขนด้านหลังให้ นี่นั่งได้ legroom กว้างขวางค่ะ headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนเลยค่ะ มีที่เท้าแขนตรงกลางพร้อมแก้วน้ำ2ช่องค่ะ เวลานอนจริงๆมานอนได้นะ แต่อันนี้ก็ มันมีตัวครอบตัวปิดเวลาเราส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ ตรงนี้ก็สามารถกันรอยกันขนกันทุกอย่างได้หมดเลยนี่ ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ มีช่องปรับอากาศ ช่องแอร์2ช่อง มี power outlet charge ค่ะ ให้ใช้งาน นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทางฝั่งด้านข้างกันด้วย ทางฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีที่เท้าแขนที่เป็นสีดำค่ะ เป็นหนังเดินด้ายสีเทา มีตัวจับเปิด มีตัวแผงประตูด้านข้างที่เป็นสีเทาค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของให้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ทางฝั่งของคนขับกันด้วยดีกว่าค่ะ ตามไปดูด้านโน้นเลยค่ะ นี่ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลย หรือว่าใครอยากได้อุปกรณ์แคมปิ้งค่ะ สามารถติดต่อสอบถามกับทาง Northway Outdoor ได้เลยค่ะ มาที่ฝั่งของด้านข้างคนขับด้านนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเบ้าจับกันรอยเหมือนกัน มีมาให้ทั้ง 4 จุดเลย ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็มี สัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ เปิดฟืบ ตัวทางฝั่งด้านนี้นะ แล้วก็จะมีตัวล็อกรถ เปิดรถค่ะ แผงประตูด้านข้าง ด้านคนขับ ตรงนี้มีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ สามารถเลือกการใช้งานของเราได้เลย มีช่องเก็บของให้ เดี๋ยวเราก้าวเข้าไปด้านในกันค่ะ ก้าวเข้ามานั่งด้านในค่ะ ตัวเบาะในรุ่นสปอร์ตจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วก็จะมี นี่ ที่ปรับค่ะ ให้เราปรับเป็นแบบ manual นะ ปรับ เลื่อน ปรับเอน ปรับได้สะดวกสบายเลยค่ะ ตรงทางด้านพวงมาลัยค่ะ จะเป็นแบบ 3 ก้านที่ทางการใช้งาน สามารถใช้งานได้ ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ทางด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีระบบไฟค่ะ ด้านหน้าตัวรถที่ให้เราได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟตัดหมอกไฟ daytime หรือว่าไฟด้านหน้าตัวรถใช้งานในตอนกลางคืนค่ะ และนี่คือในตัว Next Gen Ford Ranger 4 ประตูรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ ใครที่สนใจสอบถามกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ